ก็สวัสดีครับผม joker515 นะครับอยู่กับเกมฮอนนะผม กับฮีโร่สกอยวันนี้สกอยสายเกียร์อีกแล้ว ก็ตามมาที่ที่แปดนะครับสกอร์แปดต่อหกตามอยู่สองตัว Scout สองสอง ชิ้นแรกมาเป็นเคิร์ดเด็ก กอ ซี เอ็ม พันเจ็ดนะ <laughs> เหลือเชื่อที่พันเจ็ดเล่นสายนี้ แพ้แน่นอนนะครับ มาชิ้นแรกนะครับโอ้โหเป้าหมายชัดเจนแล้ว ไม่ได้เกมนำนะครับเป็นเกมตามอยู่ด้วยเล่นสายนี้ จะไหวหรือเปล่านะครับ ระวังซูมไปก่อน แจ๊ะแจ๊ะอ่าด็อกเตอร์ได้คิวนะครับ อ่าดูฮีโร่บ้างดีกว่านะครับฝ่ายเรามีแอคเคอร์ด็อกเตอร์เมดเบน เบเฮนะครับ Scout ฝ่ายตรงข้ามนี่ครับมี เอ่อวาเดนแพนด้ามีเพอร์วิเซนะครับแล้วก็ ปับเป็ดนะอย่างน้อยก็มีบางบาง บางบางสี่ตัวแล้วว่าอาจจะโซโล่ก็ได้นะครับแจ๊ะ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 สวย มาแปดเท่าละ แปดเต่าเอ้ยไม่ใช่แปดเท่า
Shadows is something I excel at. Oh, good.
อ่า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 ปาเป็ดได้เอลเดอร์แล้วครับเก้าที อู้เอลเดอร์สนับของแม่งไวอย่างว่ามึงคิวกี่คิววะปาเป็ดมาสเตอร์คิวไปสี่นะฮะคิวสี่แต่สองของแม่งโคตรไวเลยสนับเอลเดอร์นะฮะ ของยังไว ด็อกเตอร์รูนมาเบเฮซานาบิเลทีเดียวโอเค
Don't play innocent with me.
พอด็อกเตอร์หกแล้วมันก็โหดไง แล้วเมดเบนมาอยู่ฝั่งเราด้วยนะครับเมดเบนคือเออไม่ใช่ เออเมดเบนของแสดงด็อกเตอร์เราอยู่ฝั่งเดียวกันไม่มีปัญหาแล้วโอ้โหตีอันตีไปนะครับเรียบร้อยเบเฮ อ่ะ Scout กำลังมาเติมครับตอนนี้ วาเดนวางหมออ้อยเอาตาย วาเดนแผ่นนี้ก็ปรับมาใหม่ครับ skill หนึ่งแรงขึ้นแรงเลย มาแล้วครับโคเด็กนะครับผมสิบนาที แล้วเขาวอดฟ้าไว้นะครับเดินมาตัวหยุดอย่างเยอะ <laughs> ตัวหยุดเยอะนั่นไงอุ้ยมาเปลี่ยนไม่ตีก่อนนะครับไม่งั้นเจอแพนดงแพนด้าวิเซหยุดแล้วครับ แล้วซูมก่อนโอ้โหแม่งฮิวอีก ตัวหยุดแม่งเยอะแพนด้าวิเลปะเป็ดเกาหัวนะครับ ตัวหยุดเยอะจัดเกมนี้ จะได้เล่นดีไหมเนี่ย เรามีวอร์ดด้วยนะครับผมแม่งวอร์ดดักไว้ จ่าเอตรงกลางว่าไง
I see it.
ไปไหนต่อ เอากลางดิ ด็อกเตอร์รุ่นมา อุ้ยไฟจะดับเฮียไฟจะดับดับไม่ดับดับไม่ดับไฟกระพริบ ไม่ดับไม่ดับ
Into the shadows
เกือบดับแต่กลับไม่ได้ เฮ้ยโอ้โหแม่งรู้แม่งวอดฟ้าใส่หน้าเลยครับด็อกเตอร์รูดมาก่อนนะครับแล้วซูมมามาครับแล้วใบช่วยไปก่อนตีโอ้โหแม่งมีฮิวมีฮิวแล้วฉีดอ่า
Moving into position.
ได้อยู่ เก็บป้อมไปเพื่อน มาสิบสิบสูสี่ฮะ วินเลบมาเป็ดเอาล่างอยู่ เบตันสเกล ซูม
You look nervous.
ความกลางดีกว่าน้อง ด็อกเตอร์ลูดมาโอ้โหวิเลตันสองครับ วิ่งไปเมดเบน teleport ตาม
Clear to move.
ด็อกเตอร์ลูดมาตีหนึ่งทีครับแล้วปาเป็ดมาช่วยครับผมโอ้โหแห้งฮะเจอ Scout เข้าไปครับแล้วมาดีแบ่งไปคนละตัวกับเมดเบน สวย carry เราเยอะอยู่เหมือนกัน carry เราสามตัวแล้ว Scout เล่นสายเบนไปละหนึ่ง โอ้โหแล้ววอร์ดตรงกลางนี่เพียบเลยครับวอร์ดฟ้าเพียบเลยครับ double ชิปหายแล้วแพนด้างัดมา เตะ <laughs> มองไม่เห็นเหรอ
Moving into position.
โอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นนะครับคือแม่งเตะ มาตรงนี้พอดีนะ
Karna is kept peaceful due to our efforts here.
ครับตรงที่มองไม่เห็น ที่เหลือมองเห็นหมดเลยเดี๋ยวเดินไปเหยียบบอร์ดอีกนั่นไงว่าแล้ว เฮียบอร์ดมันเยอะเหยียบตรงเดินยังไงก็เหยียบอ่ะ
Sick 'em.
ไม่ไม่มีแพนด้ารอละ แพนด้ารอโหเด็กเวลสองอ้าวแย่สังกับอกอะไรวะแล้วใบทันว่าครับ
Competent assassin knows to stay hidden.
ตัวโอ้โหวอร์ดมัน เดินยังไงไม่ให้เหยียบดีกว่า โอ้แม่งวอร์ดโคตรดีเลยครับตาย มาแล้วเกิดมาแล้วครับวาร์ปไปล่างครับ
It is our duty.
ซื้อวอร์ดฟ้ามาเหมือนกันทางนั้นที่ตัวเองก็มี ward skill อยู่ด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่พอ ต้องแก้บ้างนะ ward ward แน่นจัดไม่กล้าเดินเอาจริง ระแวงไปหมดละวอร์ดเยอะจัด
Moving into position.
แล้วเอาวิสเลดีกว่าครับจังหวะนี้ ซูมไปก่อนนะครับ จึง
Good.
ฉีดไม่ฉีดเออฉีดเลยแม่จะไม่ฉีดจะเดินไปตีแต่ว่าแพนด้ามานะครับปาใบตีช่วยครับผมนี่นะเมดเบนอันตีไปแพนด้าแห้ง
Keep your eyes open.
ลังเลเหมือนกันจะเดินไปตีไงเพราะว่ามันยังไงก็โดนปิดทางแต่แพนด้ามาก็เลยอ่ะเอาชัวร์นี่มา
Found one.
มาเป็นโคเด็กเวลสามนะครับวอร์ดก่อนนะครับ เช็คตัวเอง มันมีสองซับไงมันวอร์ดดีมาก เดินทุ่มสี่ทุ่มห้าไม่ได้นะ เรียบร้อยกลางแตกด็อกเตอร์ลูดมาเอาปาเป็ดครับแล้วฉีดเลย นี่ไปเฮบึ้มไปก่อนอ้าว Scout ฉีดให้ แล้วไปเฮเก็บไปสองครับแล้วเพอกลางนาเขตเด้งออกมา ด็อกเตอร์ลูดมา โอ้โหแล้วล่อครับไปเฮตันหนูได้ไม่ใครหน่อยนึง ยังไงได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้อู Scout ซูมมาแต่ด็อกเตอร์ได้เฉยเลยอ่ะ แม่อุตส่าห์ซูมครับแล้วเจอหมออ้อยวางกับดักแพนด้าไล่เตะอยู่ครับแล้วอ่ะมาวอล์กมา เตะ ตีไหมตีไหมแจ๊แจ๊แจ๊เรียบร้อย เอาวิแล้วแพนด้าโดดมาจากไหนไม่รู้ว่าเจอเตะคู่ตายอุ้ยทีเดียวฉีดอุ้ยแล้วเหลือยี่สิบแล้ววิสเลไอ้เหี้ยเอ้ย มึงเห็นได้ยังไงวะมึงบอดอะวะเนี่ยหรือเห็นป้อมนี้ แม่อีกนิดเดียวไอ้วิลเลนี่
Shadows is something I excel at.
มาครับตอนนี้ก็ได้เป็นโคเด็กเวลสี่นะครับสิบห้านาที แต่เวลเพิ่งโอ้ โหดู
I found one.
แม่งเดินมาวอร์ดอีกแล้วเอาไม่วอร์ดไม่ไม่เห็นนะครับวอร์ดไม่เจอวอร์ดไม่เจอซูมตีฉีดทีเดียวโอ้โหวิเลมาซ้อนอ่ะช้าไปหนึ่งวินาทีนะครับช้าไปหน่อยช้าไปวิเดียว ช้าไปหน่อยน้อง ไปไงครับไล่อยู่แม่งมีวาดฟ้าอีกเจ๊เดียวผมเก็บสอง
Karna is kept peaceful.
ดวงด้วยเหมือนกันนะสมมติถ้ามันเดินมาแล้ว แล้ววิเลเห็นก่อนนะครับเจอเฮก แล้วเสร็จปะเป็ดไปแล้วอันนี้ถือว่าเดชะบุญนะเนี่ย ถือว่าถือว่าดวงดีนะไม่งั้นตายไปแล้วอันนี้กลับมาได้สองคิว ถ้าแบบมันเดินมาตรงนี้นะเรียบร้อย
Oh, good.
ดวงดีมากเลยเมื่อกี้นี้ ยังไงแบบหน้าตาย <laughs> เออกลับมาได้นะครับถ้าวิเลไวกันนี้อีกวิหนึ่งอีกวิเดียวก็โดนนะครับ เบเฮโดดไปตีสวยมาเบเฮเอาเรื่อง แล้วด็อกเตอร์ไม่รอดนะผมปาเป็ด ulti โอ้โหแพนด้างัดมาครับ งัดมาได้แต่วิญญาณนะฮะเพราะว่าโดนปาเป็ดล่อไปแล้วแต่ไอเคอร์วิ่งหนีว่าเมเบนช่วยหรือเปล่าครับมีขวางกระจายแล้วเมเบนหนีครับผมไอเคอร์เปิด ulti เมเบนออกไปแล้วจ้าแพนด้าโดดมาซันครับเจอเซิร์งอยู่สามหนึ่งครับแล้วไม่รอดเมเบนออกไปก่อนแล้วกัน ส Scout เกิดมาพร้อมกับโคเด็กเวล ห้านะครับ
Danger awaits around every corner here.
ได้ rune แยกล่างครับเพอแม่งพกวาดฟ้าอีกแยะ และตัวจริงอยู่ไหนอยู่นี่ครับผม
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
จ้าเอ๋เจอแพนด้า เวลสิบห้ายังไม่สิบหกเอามาเป็ดดีกว่าบางๆแต่มันมีตัวทองแล้วนะเลือดพันสามนะ
Clear to move.
ครับ
Karna is kept peaceful due to our efforts here.
ซูมและ ฉีด ถ้าตีก่อนแม่งตัวทองทันฉีดไม่ได้โดนเกาหัวสวนอีกแต่เรามีใบ อาเบเฮมาอย่างนี้สบายหน่อย ซูมฉีด ทีเดียวโอเค ก็คือจ่าย damage เวทไปก่อนนะครับกดทองช่างมันเราก็ซ้ำกายภาพอยู่ แล้วกดเห็ดมาเต็มเลยแพนด้าโดดมาซานนะครับโอ้โหแล้วงัดออกมางัดออกมาวิทเลมาอีกครับแต่ว่าใบทันพอดีเจอเปิดถุงครับจังหวะนี้ช่วยหน่อยด็อกเตอร์เร็วๆด็อกเตอร์ด็อกเตอร์โอ้โห เบเฮบึ้มครับช้าเหมือนกัน <laughs> โอ้ยเรียบร้อยด็อกเตอร์ได้สอง มาเมดเบนอาตีใส่วาเดนนะครับ เพอร์กานาเขตเมดเบนตายแทนนะครับ สองหนึ่งสู้เปล่า ไม่สู้เหรอ สู้ดิ สู้ โอ้โหสู้โอ้โหสู้มาเบดวาเดน วาเดนสู้แล้ว วาเดนนะ วาเดนต้องสู้แล้วล่ะ วาเดนยังไงนะ หนีไปเถอะหนีหนีขนาดนี้ สู้ เออ สู้ สู้ตาย เรียบร้อย ผมว่าถ้ามันสู้ตรงนี้มีมุมมากเลยนะ แล้วมันเดินไปหาทางด็อกเตอร์วีเฮนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ก็สิบแปดนาทีนะ ยี่สิบต่อยี่สิบเก้านะครับ Scout สิบเอ็ดด็อกเตอร์สิบเหมือนกัน
Blending into the shadows is
มา ได้โคเด็กเวลห้าแล้วอะไรต่อ พี เค อ่า แล้วตัวเองก็เวลสิบหกแล้วนะครับ มันตีก็ damage สูงสุดละ อาจจะซูมแล้ว blink ไม่ฉีดอะไรอย่างงี้ จ้าเอ๋ เอาดิ อุ๊ย <laughs> เอาของ เอาของ เห็น เห็นนะ อุ๊ย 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 อย่า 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 อย่าปราบชุมฉีด blink หนีนั่นไง ฮันนี่
Infiltrators lurk everywhere.
กูว่าแล้ว
It is our duty to stop them.
ความไวเป็นของปีศาจ ดีแล้ว ถ้าไม่มี blink ยังไงก็โดนนะครับ
Clear to move.
มี blink ก็เลย เออ หนีออกมาได้นะครับ มาแล้วตรงนี้ว่าไงแพนด้างัดมาทุบโอ้โหงัดแล้วทุบเลย แอคเคิร์สใส่โล่หน่อยเพื่อนอ่าแอคเคิร์สช่วยได้เท่านั้นแหละ แล้วเสร็จวาเดนนะครับ Scout มาแล้วถอยก่อนดีกว่านะฮะ โอ้โห เยอะจ้าสี่ตัว ทำอะไรไม่ได้หรอเพื่อน ตัวหยุดมันเยอะ ตัวตัวหยุดมันไอ วิสเลหยุดได้อย่างดีแพนดงแพนด้าก็มีตันมีทุบ อ่ามันมีตันอ่ะมีงัดอ่ะมีหยุดอ่ะเออวิสเลด้วย เข้าไม่ได้ว่ะ ปาเป็ดก็มีเกาหัวอีกนะครับ ตัวหยุดประมาณสามตัว มาหาเหยื่อแล้วเจอตัวว้ามาวิเลอยู่นะ อ่านะครับ แล้วมาดัก
Disguise I've ever seen.
ปั๊บเป็ดซูมฉีดตีทีเดียวเอ้ยวิ่งมาซ้ำ วิเลกูดูมา มันแบบมันถูกมันมันเฮ้ยมันอยู่ผิดที่ไปหมดเลยผิดที่ผิดเวลา ถูกที่ผิดเวลาอะไรก็ว่าไปอ่ะรอบนี้โดนแพนด้ามาแล้ว แพนด้ามีบิงมาเพื่อนโอ้โหดูดมาน้ำหมดแล้วไอ้เหี้ยวอล์กไม่ได้ไอ้สายมันดูดมาน้ำหมดเอามาวอล์กแล้ว โอ้โหเปิดดันแล้วไปหนี
Danger awaits around every corner.
เอ เอวิ่งเอวิ่งฮะเนี่ยมีจุกมีจึกโดนซันอ่าฮ่า ตีอ่าตีสวนไปหนึ่งที แพนด้าไม่มีบิงหรอแพนด้ายังไม่มีบิงนะครับมีแต่ตัวทองถ้าแพนด้ามีบิงเนี่ยได้แต่แพนด้าไม่มีครับ วีเลบอกก็ไล่ได้แค่นี้แหละ กูจะ <laughs> วีเลบอกกูจะบ้า มึงว่ามันโง่เปล่าวะ อ่าแพนด้าบอกมึงว่ามันโง่ปะวะอ้าวเรื่องนี้ก็ทุกคนก็ต้องวิเคราะห์กันเองนะครับว่า ไฟเมื่อกี้ใครพลาดนะบิลเลหรือแพนด้าหรือไม่มีใครพลาดมันไม่ได้เองนะ จงวิเคราะห์เออ เดี๋ยวนี้เพจชอบใช้คำว่าจงวิเคราะห์ จงวิเคราะห์มันเป็นคำที่แบบว่าให้คนมาคอมเมนต์ไงแล้วพอคอมเมนต์เยอะมันก็ engagement สูงไงก็คือยอดเข้าเข้าชมอะไรมาเนี้ยอืม คือเดี๋ยวนี้เพจหลายๆเพจครับเริ่มล่าล่าแม่มดแต่อันนี้ไม่ได้ล่าแม่มดเว้ย ล่าพวกสาวที่เป็นแบบว่า เคยถ่ายคลิป โป๊เป็นเด็กเอ็นอะไรเงี้ยโอ้โหผมแบบ
Moving into position.
ล่าเขาทำไมสงสารนี่ <laughs> เออมาต่อ นี่ไงฉีดแล้วบิงหนีไปก่อนนะครับเรียกว่าตีหัวแล้วเข้าบ้าน แล้วก็มาซูมอีกทีเปล่าเรียบร้อยตายหมดอ่ะน่าจะโม้ต่อได้
I see it.
เออนั่นแหละใครที่แบบมีเคยมีคลิปหลุดเคยมีอะไรเงี้ยเขาเอามาล่าเอามาปักเอามาโพสเอามาปักหมด เลย
Infiltrators lurk everywhere.
แบบหลาย เลยครับหลาย
It is our duty to stop them.
เพจเลยนะครับเออ คือบางคนที่ตั้งใจทำ ที่จะเป็นคอน
Don't play innocent with me.
เทนต์ทางด้านเนี้ย ก็ซูมไปก่อนนะครับฉีดบิงมาตีสวย เออคนที่แบบทำคอนเทนต์ทางด้านเนี้ยเขาก็โอเคใช่ไหมแบบว่า ไม่ใช่ไม่หมายความว่าโอเคอย่างนั้นนะแบบว่าเออก็ได้ได้คนรู้จักเพิ่ม
Blending into the shadows is something I excel at.
อะไรเงี้ยแต่บางคนอาจจะแต่ก่อนเคยทำที่นานมาแล้วแต่ตอนนี้เขาไม่ ได้ทำแล้วอะมันก็เอาดี
I see it.
เขาที่แบบเขาไม่อยากนั่นแล้วมามามาให้คนรู้นะครับมันก็นั่นนะนะ อืมบางทีอะ แต่ เราว่าไอ้นี่อะไรไม่ได้นะครับ
Infiltrators lurk everywhere.
แต่เราโดน
It is our duty to stop them.
โดนโดน <laughs> แต่แต่
Keep your eyes open.
เราไม่อยากออกตัวแต่แต่เราโดนคืน
I found one.
<laughs> ปา
Sick 'em.
ซูม จีแจ๊ไอ้ยา ปาหนีไปก่อนนะ หมากัดละ
I see it.
ปาเออนั่นแหละทุกคนแล้ว
Danger awaits around every corner here.
แล้วเขาก็ไม่กลัวโดนฟ้องเลยนะผมไม่รู้ว่า ไม่กลัวหรือว่าแบบอยู่ต่างประเทศอะแบบโอ้โห เอาเอารูปมาเลยอะไม่เบลอร์ไม่อะไรเอารูปเอาหน้ามาวาร์ปมาเอาโซเชียลมามาปักเลยอะ
Clear to move.
เออ แล้วก็แบบว่าไม่ไม่กลัวผมว่าไม่กลัว
That's the ugliest disguise I've ever seen.
ใครให้ลบผมก็ไม่ลบอะ นะครับผมว่ามันต้อง เขาอาจจะรู้กฎหมายอะไรเงี้ยหรือไม่ก็อยู่ต่างประเทศมีอยู่สองอย่างผมว่า แต่แบบโอ้โหนั่นนั่นแหละฮะ
Infiltrators lurk everywhere. It is our duty to stop them.
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม เออมา
I see it.
มาต่อครับ นั่นแหละถ้าคนดูคลิปนี้นะครับก็สมมติหมื่นคนเป็นผู้หญิงประมาณสิบถุยไม่รู้ถึงก็เปล่านะครับ นั่นแหละทุกคนโซ
Danger awaits around every corner here.
เชียลอันตราย นะ คือไม่ใช่แบบว่าเราแบบ
Clear to move.
สมมติว่าเราคบกับแฟนเที่ยวไปแบบวิดีโอคอลหรืออะไรเงี้ยกันแบบอย่างนั้นนะนะถ้าเบอร์คนนั้นแม่งอัดขึ้น มาลงหลุดโซเชียลไปผมบอกเลยเป็นอะไรที่ตามลบยากมาก
Oh good, something to shank.
ไม่มีทางที่จะลบได้อะเพราะมันกระจายไปเยอะมากนะครับ นะอย่าทันหานั้นนะเออ
I smell sulfur.
ผมเตือนด้วยความหวังดีอันนี้ แต่แต่มาคนละเรื่อง <laughs> อะไรอะไรเขาไปตั้งใจอะไรจะไปตั้งใจอะไรเงี้ยเออ อย่าหาท่ายอย่าหาท่ายอะไรเก็บไว้ มาเอาเป็นจอเวทเวลสามนะครับอ่ะก็โมระหว่างที่ไม่บวกตอนนี้ก็ รอเวลาแพ้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> รอเวลาชนะ
With me.
ก็ถือว่าออกโคเด็กมาก็ไล่โซโล่เก็บนะครับไม่ได้แบบว่ามาลาดเลิศอะไรอย่างงี้ ไปครับแล้วซูมมาก่อนจื้อสวยจุ้ย damage ขาดเจ๊อุ้ย ไอ้เหี้ยมีจ่อเวท damage ยังขาดอีกเหรอวะ แล้วตายครับแพนด้างั้นมาใบทันโอ้โหตายเรียบร้อย แอะ ไอ้ปั๊บเป็ดนี่เราได้มีอีกแล้วเนี่ยมันสามครั้งหรือสี่แล้วไม่แน่ใจนะครับที่โดน Scout ทำแบบเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ตายไปสิบแล้ว เออมีครั้งที่หนึ่งอย่าให้มีครั้งที่สองนะมีสองอย่ามีสาม ถ้ามีสามแล้วสี่ไม่ควรแล้วปั๊บเป็ดมันโดนแบบ ซูมโคเด็กแล้วก็บิงมาตีแบบเมื่อกี้เนี้ย สี่รอบแล้วอ่าซึ่ง มันก็ทำอะไรไม่ได้ป่ะวะมันจะทำอะไรได้มันต้องไม่ให้ Scout เห็นหน้าหรอวะ แล้วตรงนี้ครับมีประเด็นเบเฮโดดมาโอ้เพอกลางอันตีสวย เบเบนเข้าไป เบเบนไป เอาโอ้ยวิเลซันเบเฮโดดมาบึ้มบั้มสวยอยู่ ด็อกเตอร์มาครับไล่ตี แล้วแพนด้าเตะเมดเบนไปแยกล่าง สวยอยู่อาเมดเบนได้คิว แล้วแพนด้าว่าไง ตายหมดครับ
สุดยอดกล้วยทอด
กล้วยทอดสองถุง หนีก่อน คือให้ Scout เห็นหน้าแม่งโดน Scout โซโล่เลยมันต้องเก็บตังค์หนูหรอเอ้ยทีเดียวโอ้ยได้เมคาทีนึงครับโอ้โหแล้วเกาหัวด็อกเตอร์ไปก่อน ulti สวยโอ้โหเฮ้ยเก็บหมดเก็บหมดเบเฮโอ้โหตัวทองครับแอร์เคอร์เปิด ulti พอดีครับ ต้องต้องเข่าคนนี้นะฮะปาเป็ดต้องเจอเข่าคนนี้ฮะแล้วมาแล้วฮะสกอย ต้องเจอเข่าคนเดียวเท่านั้นนะครับ <laughs> ต้องเจอสกอย
I found one.
แต่น่าจะออกหนูแล้วผมว่า มีครั้งที่ที่สามสี่ไม่ควรมีสี่ <laughs> ถ้ามีครั้งที่สี่ล่ะเออครั้งที่ห้าเลิกได้แล้ว
To our effort here.
<laughs> กูว่าแล้วไอ้เหี้ยมันห้าทีแล้วเนี่ย สี่ห้าทีนะครับเหตุการณ์แบบนี้
Clear to move.
บอกแล้วครับต้องให้ Scout ดับฝัน อ่าสวย ก็ต้อง บอกว่าคำเตือนครับเราไม่ควรเล่นนะแต่เกมนี้ออกมาไม่ได้แย่นะครับ
Blending into the shadows is something I excel at.
ออกมาถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลย แต่ถ้าแพ้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> ดีดีเกมนี้ออกมาดีแม่งโซโล่ปั๊บเป็ดกระจายเลยครับดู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 ดิโอ้โหโดนเหมือนปั๊บเป็ดเลยนะฮะ ulti
It is our duty to stop them.
เอ่อ ซูมซูมแล้วก็โคเด็กนะครับแล้วก็บิงมาตีตัวทองมีแต่ก็เอาไม่รอดนะครับโอ้โหเอาไงครับ ตัวทองก็ไม่รอดเอาไงดี คือเห็นหน้าเป็นโดนะครับ อ่ะ double เอาเรื่องอยู่สายนี้แต่ว่าต้องรีบจบนะครับอย่าให้เกินสามสิบนาที
Don't play innocent with me.
อย่าให้ไปตรงข้ามเวลยี่ห้าเพราะเวลยี่ห้าเลื่อนแม่งจะเจอละมันจะไม่ลงละ ตอนแบบรีบจบนะครับรีบจบ อย่ายื้อนะแล้วเป็นดาบอินนะครับโอ้โหบาเป็นเวทสุดสาย ดาบอินกิมมอแน่นอนนะครับแล้วสู้ไปก่อนแล้วอย่าให้มีครั้งที่หกโอ้โห ป๊าเป็ดบอกกูผิดอะไร โอ้โหน่าจะเปลี่ยนปรับจากป๊าเป็ดเป็นฟินน่าจะสะใจมาก ทั้งวันยังได้เออ ถ้าคุณเป็นป๊าเป็ดทำไงอ่ะ
You look nervous.
ห้ามให้ Scout เห็นเหรอ ต้องออกหลัง Scout อ่ะอารมณ์เหมือนแบบไอ้เฮีย Scout เป็นโคนอสอ่ะ
Blending into the shadows is something I excel at.
และห้ามให้ มันโดม อ่ะ ก็คือต้องออกหลัง Scout เท่านั้นนะครับ Scout เห็นหน้าคือคือช่วยไม่ได้นะครับ ต้องให้ sup เราคอย save หรือเปล่าเนี่ยบิงมาฉีดก่อน ถ้าแพ้แม่งด่ากูแน่ถูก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 แล้วสู้ไปก่อนนะครับโอ้โหรวมไปก่อนนะครับผมยังไงจังหวะนี้ เมดเบนพร้อมตันเมกา เมกาบางนาสวย ต้องรอให้ support คอย save อะแต่มันไม่ทันไงมันไวมาก
Karna is kept peaceful due to our efforts here.
คือมัน มัน ซูมแล้ว มาโคเด็กแล้วมาตีมันใช้เวลาประมาณ สองวิเท่านั้นเองนะครับที่ พี่พอเราโดนซูมแล้วอีกสองวิคือเราตายแล้วอะ มันไวมากมันต้องแบบว่าจ้องอะ จ้อง sup อะนี่ฮะจ้อง sup จ้อง sup มาอย่างเงี้ยอุ้ยแล้วตัวทองก่อน แหม
Keep your eyes open.
มา มาบาแลกกลางครับผม
You look nervous.
ฉีดแล้วบิงหนี เรียกว่าทักทายนะครับทักทาย และป้อมกลางแตกไปแล้ว มาครับรีบจบดีกว่าครับของเราจะตันแล้ว ถ้าของตันแล้วก็ มึงว่ากูสนุกบ้าวะเล่นบอกว่าเล่นฝั่งไหนอะฝั่งนู้นเหรอ ก็สนุกดี มา สนุกเออฉีดโอ้โหอาเกียปะเป็ด โซมบ้าโอ้ปะเป็ดบอกกูผิดอะไรวะเอาแต่กู ไป บูได้แต่ละเพอกลางช่วยวิเลได้ครับวิเลมีตัวทองเหมือนกัน แล้วไงครับจังหวะนี้
Clear to move.
กิมมอกิมมอเปล่า ซื้อกิมมอ หมายถึงกูอ่ะสนุก
Infiltrators lurk everywhere.
เอ
It is our duty to stop them.
อ วาเดนได้นูแล้วรอดตัว นะครับมีนูก็รอดก่อนนะครับฉีดนะครับอู้เก็บแพนด้าไปได้ เราไงครับซากาวะ วอล์กมาครับแจ๊แจ๊แจ๊
You look nervous.
และซูมใส่วาเดนนะครับบ้าม สวยเพื่อนเมดเบนเก็บสอง ไปไปเฮดานล่างครับเอ้ยรีบดันดีกว่าเพื่อนแล้วยังไงจังหวะนี้บิงมาแล้วฉีดเก็บวิเลไปได้ โอ้โหยี่สิบสามนะครับ เอาจัดดาวสเกล คำเตือนนะครับห้ามเล่นตาม รีบจบมาอย่าเกินครึ่งชั่วโมงนี่ครึ่งชั่วโมงแล้วไป ป๊อปเป็ดตายไปสิบสามนะครับ ป๊อปเป็ดเล่นไม่ได้เลยครับเจอ Scout ล้วงอย่างเดียวเลย มาแล้วกิมมอแล้วด้วยตอนนี้
Keep your eyes open. Blending into the shadows is something I excel at.
หนุกไหมอ่ะโดนี้โดนี้ กลับบอไปก่อน
I found one.
มา สองบาร์ครับอีกบาร์นึงเร็ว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 ให้ว่องให้ว่องให้ว่องให้ไวด็อกเตอร์ อย่าปล่อยเลด มาแต่โอเคแพนด้าไปได้ครับปาเป็ดได้แอร์เคิร์นะฮะแล้วรอก่อนเพื่อนโอ้เพอกลางนาเขตเบเฮบึ้มครับสเกลมาแล้ว ซูมโอ้โหตายก่อนครับบิงมา มาอย่างไงได้ไหม ไม่แบ่งเลยเพื่อน ไม่ได้เลยได้ป่าวะ
Your eyes open.
ตอนนี้ยี่สิบสี่แล้วนะครับ อ่ามีการบดยอมแพ้เรียบร้อย จี จี อ่ะก็เป็นไงครับสเกล
Ugliest disguise I've ever seen.
สาย เวทนะครับ สายตีไกล Scout ตีไกล สาย sniper อ่า Scout sniper เว้ย อ่าแล้วข้อนี้ครับจบที่ยี่สิบสี่ตัวนะครับก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย